สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เราก็กลับมาพบกับ Truck Simulator 18 อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำภารกิจที่ 3 นะครับ ซึ่งต้องกดโฆษณาก่อนนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ ด่านนี้ก็จะเหมือนกับว่า มีฝนตกนะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง กดโฆษณาก่อนนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับตอนนี้ ก็ทดลองดูนะครับว่า มันเป็นยังไงทำไมถึงต้องกดโฆษณานะครับ รอประมาณ สักครึ่งนาทีครับสำหรับโฆษณา ครับพอเสร็จแล้วเราก็จะสามารถที่จะเล่นได้นะครับ ตัวนี้ ลองไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงครับ เริ่มเกมนะครับอันดับแรกเราก็ สตาร์ทรถนะครับ เนี่ยวันนี้ผมจะทดลองนะครับ เล่นด้วยการใช้ โหมดแบบสมจริง เหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ในรถนะครับ อยู่ในที่คนขับ จะดูว่า จะเป็นยังไงความเหมือนแค่ไหนนะครับ เกมนี้นะครับเป็น ไฟล์จะเล็กๆนะครับ ไฟล์ไม่ใหญ่ แล้วก็ตัวเกมก็บังคับง่ายนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเกม แนวนี้ก็แนะนำนะครับ Truck Simulator 18 ขั้นตอนแรกเราก็ ขับรถนะครับ ไปที่ลูกศรชี้ไว้นะครับ ถอยไปเพื่อ ไปต่อพ่วงนะครับเอาของไปส่ง บริเวณนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่เป็นฟาร์มนะครับ เลี้ยงวัว
Let's get started.
เสร็จแล้ว ก็
Drive safe.
ออกเดินทางครับตาม GPS หางวัวกระดิกดุดิกดุดิก ใช้ได้นะครับกราฟิก จะมีก็หัวรถนะครับ หัวรถอาจจะดูเงาๆไปนิดนึง แต่ว่าส่วนอื่นก็โอเคนะครับ
Turn right.
ทดลองนะครับ ทดลองเหมือนจริงครับ อันนี้เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับวันนี้เราเริ่มจากฟาร์มนะครับ ออกจากฟาร์มมานี่ก็ ตอนนี้เป็นถนน แบบดินลูกรังนะครับ ตอนนี้ มีเวลานะครับ17 นาทีนะครับในการ ทำภารกิจ ผ่านทุ่งทานตะวันนะครับผ่านทุ่งทานตะวัน แล้วก็เลาะภูเขาไปเรื่อยนะครับ เหมือนขับกินลมชมวิวไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ทดสอบนะครับเล่นแบบสมจริงเหมือนอยู่ในรถ คนขับนะครับนี้ ในเกมนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ ดังนั้นเรา เวลาขับบนถนนก็ต้องชิดด้านขวานะครับ บรรยากาศเหมือนมีเมฆครึ้มตอนนี้นะครับเมฆครึ้ม เหมือนฝนจะตก เพลินๆดีนะครับเกมแนวนี้ก็ทำภารกิจ ส่งของแล้วก็ ดูวิวข้างทางไปด้วยเหมือนได้ออกเที่ยวนะครับ มาถึงทางแยกนะครับตอนนี้ เลี้ยวซ้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวก่อน
Turn left.
รอรถนิดนึงครับมีรถขวามาเราไปได้ครับทีนี้ ตอนนี้บรรยากาศก็ มีแดดนะครับมีแดดแล้ว เมฆเมื่อกี้หายไปแล้วครับตอนนี้ ขึ้นถนนหลัก แต่ก็ยังอยู่ในเขตน่าจะชนบทครับ ข้างทางก็มีแต่ ไร่นานะครับ ทุ่งทานตะวัน ไปเรื่อยๆนะครับกินลมชมวิว
Continue straight.
ดูบรรยากาศข้างทางไปนะครับตอนนี้ มีบ้านคนหลากหลายนะครับ ด้านหน้า ลักษณะเหมือนจะเป็นถนนหลวงครับสายหลัก อันนี้ดูให้ดีนะครับระวังเลี้ยวผิด ต้อง ไปนิดนึงนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย
Turn left.
เล่นใหม่ๆก็จะเลี้ยวผิดนะครับต้องระวัง เริ่มมีรถมากขึ้นนะครับรถขับตามมา นี่จะเป็นมุมกล้องที่ ปรับได้360องศานะครับดูได้รอบ ทิศทาง ตอนนี้ก็เข้าสู่ถนนหลักครับมอเตอร์เวย์นะครับอันนี้ก็จะ วิ่งไปเลยเลนของเราส่วนตัว ไม่มีรถสวนนะครับวิ่งไปสวนได้ ด้านหน้านี้ทางขวานะครับมีเหมือนเหตุอุบัติเหตุนะครับ มีรถ พยาบาลอยู่นะครับแล้วก็รถตำรวจน่าจะอุบัติเหตุ รถชนกันนะครับนี่มีตำรวจยืนคุยอยู่ มุมมองนะครับสวยงามครับตอนนี้ ขึ้นสู่ถนน มอเตอร์เวย์นะครับ ชิดขวานะครับตอนนี้เราก็ พวงมาลัยซ้ายต้องชิดขวา รถเร็วก็จะวิ่งไปทางซ้ายมือเรา ความเร็วรถอยู่ที่70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้านหน้ามี ทำถนนนะครับรถแบ็คโฮกำลังขุด ทำถนนนะครับต้องระวังตรงนี้ ซ่อมทางไหลทาง วิ่งชิวๆครับบรรยากาศดีมาก ถือว่าทำได้ดีนะครับใน ไฟล์เกมที่มี ไม่ใหญ่มากนะครับ ครับด้านหน้านะครับทางขวามือรู้สึกว่าจะมีปั๊มน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเติมน้ำมันกันว่า จะเป็นยังไงบ้างครับวิธี เติมน้ำมันนะครับอันนี้ก็ เลี้ยวไปเลยนะครับทางแยกตรงนี้ ถ้าถอยหลังนะครับเวลาภารกิจเหลืออยู่ที่10 นาทีนะครับ ลักษณะเหมือนปั๊มเชลนะ มีรถ10 ล้อรถพ่วงแล้วก็รถเก๋งจอดอยู่ครับอันนี้ แต่ว่าไม่มีเด็กปั๊มเหมือนบ้านเรา จอดไปที่สัญลักษณ์ ตรงนี้นะครับสีส้มเมื่อกี้แล้วก็กดซื้อ กดบายนะครับ120 เหรียญ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ออกเดินทางต่อครับ ในปั๊มก็จะมีเหมือน ร้านขายของอ๋อคัสแคชอะไร เหมือนที่ล้างรถหรือเปล่านะผมดูแล้ว เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเพื่อเดินทางออก สู่ถนนหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Truck Simulator 18 นี้ครับก็จะมี ปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็
I got hungry.
มีร้านอาหารด้วยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราต้องสังเกต
Thanks, Mom, for buying me.
ในแผนที่ก็จะมี บอกแล้วก็มี เวลาเมนูด้านซ้ายนะครับอันที่4ที่เป็นรูปหน้าคนนะก็จะมีแจ้งเตือนเวลาที่ เราหิวหรือว่า น้ำมันจะหมดอะไรเงี้ยมันจะแจ้งเตือนแน่เตือนแล้ว ก็หมายความว่าตอนนี้กำลังหิวแล้วเนี่ยจานมื้อเลขศูนย์นะครับจานข้าวแต่ว่าดูในแผนที่ตอนนี้มันไม่มีร้านอาหารอ้าวเลี้ยวขวานะครับตอนนี้เห็น
Exit right.
stop แล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ stop เลี้ยวขวาไปเลย ระยะทางเหลือประมาณ8 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้ถึง ก็โอเคนะครับขับ แบบว่ามุมมอง ในที่นั่งคนขับในรถเนี่ยก็โอเคนะ ทำค่อนข้างดีนะครับใช้ได้เลยเหมือนจริง ให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับเราขับ
Continue straight.
รถ พ่วงจริงๆนะครับ ใช้ได้เลย พอเข้าในเขตในเมืองต้องระวังนะครับอันนี้จะมีไฟแดงครับ ไฟเขียวไฟแดงต้องดูให้ดีครับ
Turn left.
อ้าวนี่มันเขียวอยู่นะ เลี้ยวเลย อ้าว โดนปรับ50เหรียญ ช่วงไฟแดงพอดีเนี่ย อ้าวรถมาหน้าอีก ไปขับทับเลนเขานะครับเนี่ยเราต้องไปทางขวานะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ปรับมุมกล้องนะครับปรับมุมกล้อง ขับหลบต้องขับหลบทางขวาสักนิดนึง เลี้ยวซ้ายนะครับถึงที่หมายนะครับ
Turn left.
เลี้ยวซ้ายอ้าว เข้าไม่ได้นะครับอันนี้มันทางออกโหลืมไป เราต้องชิดขวานะครับเพราะว่าพวงมาลัยซ้ายเราต้องชิดขวาคือว่า ถ้าเข้าทางขวาออก เนี่ยคือว่าต้องเน้นทางขวาไว้ มันกลับด้านกับประเทศเรานะประเทศไทยต้อง เข้าทางซ้ายใช่ไหมแต่นี่เข้าทางขวา ไม่เริ่มมืดแล้วเนี่ยตอนนี้ เปิดไฟหน้าหน่อยนะครับ โอเค ปึ๊บเขาก็จะมีให้เลือกนะครับ Delivery เราก็ ทำภารกิจสั้นๆพอนะครับเอาแค่ตอนเดียวนะไปส่งแล้วก็จบภารกิจพอ ที่สำคัญนะครับพอมาถึงที่ก็อย่าลืมดูว่า สถานที่จอดเป็นยังไงต้องเพราะว่ามันเลี้ยวยากนะดูให้ดี อันนี้จอดง่ายนะครับขับตรงๆก็ถึงแล้ว เข้าที่จอด จะเป็นสีส้มนะครับสถานที่เราก็ดูให้ดี จอดให้นิ่งแล้วก็จะเป็นสีเขียวก็คือใช้ได้นะครับ ดึงเบรกมือก็ได้นะครับพอเขียวแล้วนี่ สำเร็จครับภารกิจ ที่3นะครับภารกิจที่ต้องกดโฆษณานะครับ พอจบภารกิจ ส่งของเรียบร้อยมันก็จะมีโฆษณาคั่นขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการ รายได้ของผู้ผลิตเกมนะครับเราก็ต้องเปิดโฆษณาให้เขานิดนึง ครับก็ สำหรับภารกิจนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยครับ Truck Simulator 18 นะครับ เก็บก็จะฟาร์มเงินไปเรื่อยนะครับเพราะว่าจะมี ซื้อรถ คันที่แรงกว่านี้ได้นะครับ นี่มีเงินอยู่ 24,000 หักไปเท่าไหร่นะ 3,000 กว่าก็เหลือ 21,000 เราสามารถที่จะซื้อ driver เนี่ย driver เดี๋ยวจะลองซื้อโรเบิร์ตนะครับ 25% faster นะคืออะไรไม่รู้ 6,400 เหรียญ นี่นะครับเนี่ยนี่รถของเรา เราก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นะ แต่ว่าต้องเก็บเงินอีกเยอะเลยนี่ 80,000 อีกนานเลยทีเดียวครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ Truck Simulator 18 ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยพบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ